พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จวางพวงมาลา ณ อนุสาวรีย์วีรชนในปักกิ่ง ช่วงเช้าวันเสาร์ สิบห้า พฤศจิกายน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลา ณ อนุสาวรีย์วีรชน บริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งของจีน อนุสาวรีย์วีรชน เหยินหมินอิงฉงจี้เนียนเปย ณ จัตุรัสเทียนอันเหมิน กรุงปักกิ่ง เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติภูมิของผู้เสียสละในประวัติศาสตร์ของจีน เป็นการให้เกียรติประวัติศาสตร์ ถูกสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติ อุทิศแด่บรรดาผู้พลีชีพ ในการต่อสู้ปฏิวัติเพื่อเอกราช เสรีภาพ และความรุ่งเรืองของชาติ ตลอดคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ บนเสาหลักจารึกคำสดุดีว่า เกียรติยศชั่วนิรันดร์จงมีแด่วีรชน ด้วยลายมือของประธานเหมาเจ๋อตุง พิธีวางพวงมาลา Wreath Laying Ceremony ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตที่สำคัญในพิธีต้อนรับผู้นำต่างประเทศ เพื่อแสดงความเคารพต่อบทบาทของผู้เสียสละเพื่อชาติ ซึ่งจีนยกย่องเป็นรากฐานของความสงบสุข และความเจริญของประเทศ ดังนั้น พิธีวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์นี้ จึงหมายถึงการให้เกียรติต่อประวัติศาสตร์และประชาชนจีน รวมทั้งแสดงถึงมิตรภาพอันดีและความเข้าใจร่วมกันระหว่างสองประเทศ